ยังไงอ่ะผมก็จะเอาลูกสาวท่านให้ได้
ว่าแต่ว่าที่พูดเนี่ยจะทำจริงหรือเปล่า
แหมผมก็หลานลุงตั้มนะ
อย่าลืมนะคะ มาดูวัยอลวน5อย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่ คุณลูกก็ดูได้นะคะ
ถามว่าทำไมต้องดู ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่าความสุขนะครับ ในนาทีนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ความสุขเนี่ยมันจะแก้ทุกปัญหาได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยถ้าเป็นวัยอลวน5เนี่ยซึ่งมันจะดูกันได้ทั้งพ่อแม่ลูกนะครับ คือผู้ใหญ่ก็ดูจะสนุก เด็กก็ดูสนุก เพราะนั้นถ้าเผื่อพ่อแม่ลูกมาดูด้วยกันยิ่งสนุกกันไปใหญ่เลยครับ เพราะนั้นไอ้นี่คือเหตุผลที่ต้องมาดู เพราะว่าจะหาหนังที่น้อยมากแล้วก็อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วด้วยซ้ำไปที่จะคนดูแล้วจะมีความสุขด้วยกันทั้งครอบครัวนะครับ ถ้าลังเลใจรอถามคนที่เขาไปดูก่อนก็ได้ ว่าสนุกแค่ไหนแล้วค่อยตัดสินใจเราก็ไม่ว่ากันนะ ที่เมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ครับ
พี่ตั้ม
โอ้
เฮ้ย